กล่าวสวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับ ตามสไตล์อาร์ตพากินพุงกางนะครับ วันนี้เหมือนเดิมออกหมายนะครับ หมายนี้นะครับไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับ หนูนานะครับหนูนาดักหนูนานะครับ กว่าจะหาที่ได้ นี่นะครับตรงที่ผมใส่ นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับ รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับ ยาวทางยาวไปถึงนู้นนะครับ นู่นนะครับ สุดกันแทนานะครับ กลับก็เหลืออีกเหมือนเดิมครับกลับ เหลืออีก นี่ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใส่ไว้ตรงไหนกันบ้างนะครับ กว่าจะได้นะครับ นี่นะครับอีกหลังหนึ่งนะครับ ถึงใส่ถึงแค่เมื่อกี้นี้ครับนี่ใกล้ๆนะครับ ทางมันมีเยอะนะครับทางหนูนะครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับหมายนี้ อันนี้ก็มีรอยพี่ๆน้าๆเข้ามาใส่แล้วนะครับ จะได้หรือเปล่า มีหลังนึงนะครับ ทางมันก็มีเยอะนะครับทาง มีทางสวยๆนะครับส่วนมากมีแต่หนูครัวนะครับส่วนมาก นี่ก็รูนะครับนี่ รูเบลอเลย มีทางสวยๆงามๆครับทาง พอดีก็ ออกมาสี่โมงกว่าแล้วครับกว่าจะมาหาทาง กว่าจะ หาที่ใส่นะครับ ทำกลับก็กลับเหลือนะครับ เหลือไม่เป็นไรนะครับ มีแต่ทางสวยๆครับทาง ลองดูครับหลังนี้ ดักปากอ่าวนะครับ ดักปากรูเลยนะครับ จะได้เปล่ามีทางใหม่ๆ รอลุ้นกันเลยครับว่าจะได้หรือเปล่า ดักไว้นะครับ คืนนี้ก็ ออกไปทำงานประจำเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ออกมายามนะครับ คืนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าดักถี่ขนาดเนี้ยครับ ปกติทุกทีนะครับผมจะไปเจอแต่อุปสรรคพวก เละๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ที่โชคดีไปหน่อยนะครับ ที่ไม่เจอเละกับเขา ปกติผมไปผมก็เจอแต่เละๆนะครับ อันนี้โชคดีหน่อยนะครับเป็นดินแข็งแล้ว ทุ่งนาเลย โอ้ครับทุ่งนายาวถึงนู่นครับ จะใส่หมดหรือเปล่าครับแค่นี้ มันจะพอหรือเปล่าครับ ป่าไม้นี้นะครับ นี่ก็อีกทางนึงครับนี่ นี่นะครับ นี่ มีแต่แถวทางสวยๆนะครับ มาก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับ กว่าจะหาทางกว่าอะไรเรียบ ก็ดักพึ่งเสร็จนะครับ กลับก็เหลือ ประมาณสิบกว่าหลังครับกลับ รอนะครับกับบ่วงดีดนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กับกระเทยนะครับ ไหนเนาะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับ กับหมายนี้นะครับที่ว่าดักหนูไว้นะครับ เงียบเลยนะครับ หมายนี้ อีกหลังนึงครับก็ยังเงียบอยู่นะครับ โอ้ไม่เข้าเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยนะครับ หลังนี้ก็ไม่เข้านะครับ สงสัยได้กินเกลืออีกแล้วนะครับน้ำพริก โอ้แห้วตลอดเลยครับ หลังนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ กินแห้วอีกแล้วหมายนี้ หมายนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอ้ มีแต่แนวแห้วๆ อ้าวพี่น้องเอ้ย อ้าว ดูเลยครับพี่น้อง ดีดบวงนี่ หลังนี้ดีด โอ้หาเงินมาแต่จะได้นะ ป้า โอ้ เหมือนเดิมครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับหมายนี้ก็กลับไปก็ได้ไปกิน น้ำพริกกับเกลือเหมือนเดิมนะครับหมายนี้ ไม่ได้สักตัวเลยครับไม่ได้สักแต้มเลย โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ